เตรียมปรบมือกันนะครับ จะได้เงียบเช่นกันครับโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าวันชัยนะครับ
การรดน้ำดำหัวพัฒนาการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ได้เปลี่ยนตัวแทนของเราซึ่งหมดซึ่งรถครับ
ทองสุขพระบาง
ได้กล่าวขอสุมานะครับต่อท่านพนักงานจังหวัดครับขอบคุณครับเลยครับ เก็บห่วงเก็บห่วง
กราบเรียน ท่าน ท่านรองเทศบาลและก็นาย ที่เคารพอย่างยิ่งครับ ในนามของ คณะเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ ทางเครือข่ายทุกเครือข่ายของพัฒนาชุมชน รวมถึง แขกผู้มีเกียรติ ทุกคนนะครับที่ได้มา
นี่เบิ่มละนาครับนี่ครับ
ร่วมงาน ในวันนี้ครับ ในโอกาสใหม่เมืองเรา ทาง คณะของเราทุกคนนะครับก็ขอ มากราบคารวะ ท่านหัวหน้าและคุณนาย สิ่งใดที่ทางเราอาจจะล่วงล้ำกันเกินนะครับหรืออาจจะ ทำอย่างที่มาถูกใจครับหัวหน้า ผ่านมานะครับก็ วันนี้ก็ขอมากราบขออภัยนะครับแล้วก็ในโอกาสที่เป็นวัน สำคัญวันเป็นสิริมงคลและเพื่อเป็นสักเป็นสิริเป็น มงคลครับ ทางเราทุกคนนะครับก็ขอ มารับพรจากทางหัวหน้าเพื่อจะได้เป็น พระที่มงคลของทุกๆคนนะครับและก็ขอหัวหน้า ได้
มีสมปล่อยครับ
มีความเชื่อมั่นนะครับว่าเราทุกคนมีความรักมีความนับถือ จงรักภักดีครับหัวหน้าและก็จะ
อ๋อขอบคุณครับ
คงอย่างนี้ไป
ได้ยัง
ตลอดไปนะครับในโอกาสนี้ขอ
โอ้ขอบ
ถวาย ขอมอบ ของ ที่จะได้คารวะในปีใหม่ของ เราแต่ละคณะนะครับและสุดท้ายก็ขอรับพรจากท่านหัวหน้า ครับขอ รับพรรับพรท่านหัวหน้าทุกคนครับทุกคนครับ
ครับท่าน เรียนหัวหน้า กลุ่มงานนะครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดทั้ง3กลุ่ม หัวหน้าฝ่ายดำเนินการนะครับท่านประธานเครือข่ายโอท็อป จังหวัดเชียงใหม่ท่านประธานเครือข่ายของคนหมู่บ้านของจังหวัดเชียงใหม่ ท่านพัฒนาการอำเภอ นะครับ พี่น้องชาวพัฒนาชุมชนพี่น้อง ตัวแทนสมาคมผู้ดูแลเด็กนะฮะ แล้วผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ที่แผนพ่วงเนี่ยมันนักจำไม่ได้นะครับ คณะนักศึกษาน้องๆทุกคนนะครับทุกคู่ทุกคนนะครับรวมทั้งท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้ เมตตามาคารวะ มาให้กำลังใจผมในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณ
โตโยตี้ลำก้านะครับนี่ครับหัวหน้ารัฐ
ท่านเป็นอย่างสูงนะครับว่า ตลอด เวลาที่ผมอยู่เชียงใหม่นะครับ
อ้อมครับ
ในเรื่องของการทำงานด้วยกัน
เป็นอย่าง
นะ ผมได้รับความเมตตาได้รับความกรุณาจาก
อ๋อ
ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคราชการไม่ว่าจะเป็นภาคเครือข่ายพี่น้ององค์กรประชาชนของเราทุกหมู่ทุกคณะนะครับรวมถึงทางผู้นำท้องถิ่นนะครับผู้นำท้องที่ทางนายกอบตก็ดีนะครับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับรวมทั้งแม่บ้านทุกหมู่เหล่าเลยนะครับ
เห็นว่า
มีการสนับสนุนการทำงานมาด้วยดีตลอดครับปีนี้นะครับก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่มีโอกาส มา พบปะกันอยู่ตรงนี้นะครับซึ่ง ให้ขอนำเรียนท่านทั้งหลายนะครับว่าจริงๆแล้วตัวผมเองนั้นก็เหลือเวลาปฏิบัติหน้าที่อีกประมาณเดือนนี้มานับได้เหลือประมาณ5 เดือนนะครับก็คงจะเป็นราษฎรไฟแดงนะฮะ ไฟแดงฝากผมดูนะ คนอยู่แถวๆนี้นะฮะ นั่นคือเรื่องของวิธีเรื่องของการทำงานนะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนะครับที่ท่านได้มีกำลังใจได้ช่วยเหลือกันมีอย่างถูกกันแบบพี่แบบน้องนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ในบรรยากาศตรงนี้นะครับมันเป็นบรรยากาศของคนเมืองของเราทุกคนเลยนะครับที่เรามีน้ำใจต่อกันต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ในโอกาส วันปีใหม่ของเรานะฮะขอให้ขออำนวยอวยพรขออาราธนาเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ในสากลนะครับโดยเฉพาะของจังหวัดเชียงใหม่ก็มีพระบรม ธาตุดอยสุเทพและก็ พระเจ้าศรีวิชัยของเราเป็นเก้านะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือนะครับได้โปรดมาดลบันดาลประทานพรขอให้ทุกๆท่านนะครับพร้อมทั้งครอบครัวนะครับขอให้มีความสุขมีความเจริญในหน้าที่การงานและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะขอให้มันมีทรัพย์สินเงินทองมากๆนะครับและก็มีความชุ่มเย็นเย็นยิ่งกว่าน้ำเหลืออีกนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอขอบคุณมากเลย อีกนิดนึงหากว่ามีสิ่งใดนะฮะอาจจะล่วงเกินนะลืมไป ล่วงเกินนะฮะล่วงเกินนะครับทำให้หัวพออกพอใจนะแก่ท่านทั้งหลายก็ต้องขอกราบอภัยอย่างสูงนะครับ ที่ท่านทั้งหลายก็เหมือนกันนะครับบะมีนะครับผมมีคำว่าที่ขอพี่ข้องบอกใจนะครับผมเป็นคนกดง่ายหายแล้วกดต้องเดียวก็ลืมละนะฮะลืมละมันก็ต้องกลัวนะครับทุกคนเป็นพี่เป็นน้องกันนะฮะขอทุกคนมีความสุขมีความเจริญยิ่งขึ้นครับขอบคุณมากครับ
ครับเดี๋ยวสักกำเนี่ยขอเรื่องสนุกทำให้ลูก เดี๋ยวขอเรื่องสนุกก้ามนะครับ พบ อันมูหัวเฮาน้ำก็มีส้มปล่อยอยู่ฝั่งนี้เนอะหัวเฮาเนอร์นะครับมูลไหลเอาเนอร์นะครับน้ำก็มีส้มปล่อยอยู่ตรงหน้าผมนี่เนอร์นะครับจากทางเพเนอร์นะครับจากคุณพี่สนิทจากคนหน้าห่างลง ออกทางเพนะเข้าทางเพครับเข้าทางเพนะครับเป็นทางวันเวครับวันเวนะครับ เอาครับ
เป็นบรรยากาศนะครับเนี่ย
น้ำนะครับวนขอกันนะหมู่เฮาเนอะวนขอ
ก็มี
และจะดำหัวสุดตัวเชิญนะครับวนขอกันนะครับ เชิญครับ
ของกินของใช้อะไรต่างๆนะครับแล้วแต่ว่าแต่ละอำเภอก็มีอะไรก็
เข้าทางเพเนอร์นะครับ พี่น้องพนักชนใจเย็นๆครับเอาลูกออกดอก่อนออกดอจะเป็นลมและเป็นปีนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศทั่วไป ก็ไป บรรยากาศแค่นี้ก่อน
วน